ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับน้ากล้วยค
ครับ
ะ
รับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องปลาครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณแดนเซอร์แสนสวยต้องหันไปมองก่อนไม่ได้เลยบ๊ายบาย
ค่ะ เออหันกลับมาเถอะค่ะ
เดี๋ยวเขาก็มาอีก
ใช่ค่ะ
นะเดี๋ยวมาอีกใช่ไหม
อ่า
ยังไม่ไป
ในเวลาบ่ายสามโมงของวันพุธวันนี้นะครับ เห็นนักกล้วยเห็นก้องล่าเห็นน้องปลานะครับ
ค่ะ
นี่คือรายการ
ลูก
ลูกทุ่ง
ลูกทุ่ง
ทุ่ง
ไทย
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 ครับ เราก็อนุรักษ์ความเป็นไทยๆของเราในแบบฉบับเพลงลูกทุ่ง
ค่ะ
ใช่นะครับ
ค่ะ
ก็ต้องช่วยกันสืบสานวัฒนธรรมลูกทุ่งที่อยู่คู่คนไทยมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้ว
ค่ะ แล้วก็เรียกว่าให้โอกาสสำหรับเด็กใหม่ ๆ ที่รักการเอ่อเรียกว่าการแสดงออก
ใช่
นะคะ
ครับ
ตอนนี้ไปชมผู้ให้การสนับสนุนรวมไปถึงมิวสิกวิดีโอของศิลปินที่มาร่วมแนะนำให้คุณคุณได้คุ้นเคยและรู้จักกันนะครับในรายการลูกทุ่งไทยครับ
สวยๆ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยรุ่งอรุณ เพิ่มพูนกำไร เกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณ ผลิตภัณฑ์จากบริษัทปุ๋ยไวกิ้งจำกัด สบู่สมุนไพรและครีมทาสิวฝ้าสิงสิงลดปัญหาสิวฝ้าทำให้ใบหน้าขาวขึ้น สิงสิงใช้แล้วสบายหน้าสบายใจ ทุกทิศทั่วไทยปลอดภัยจากยุงร้ายเมื่อใช้ยาจุกกันยุงตราห่านฟ้าห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง สวยก่อนอย่างมั่นใจด้วยครีมกวนอิมรุ่น สองพัน ใบหน้าขาวนวลนิ่มด้วยครีมกวนอิมรุ่น สองพัน อายิโนทากระผงชูรสแท้ เอ็ม เอส จี ตราภูเขาเติมหน่อยอร่อยแน่ ผงไข่มุกขัดหน้าขาวและสบู่สมุนไพรก้อนใสซูซันซูซันผลิตภัณฑ์คุณภาพกล้าท้าพิสูจน์ จักรยานตราจระเข้ทนทุกรุ่นจักรยานตราจระเข้สร้างความประทับใจในคุณภาพมากว่า สามสิบ ปีเป็นประกันซื้อคุณภาพซื้อจักรยานตราจระเข้ เซรุ่มวิตามินบำรุงผมอัลฟาพาฟอัลฟาพาฟผู้นำผลิตภัณฑ์ด้านเส้นผมจากอิตาลีจัดจำหน่ายโดยบริษัทแอดวานซ์เกตจำกัด แชมพูและครีมนวดผมผสมสมุนไพรดอกอัญชันตราวิวใช้แล้วผมนุ่มสลวยเงางามดูเป็นธรรมชาติ ไทยเบียร์รสดีดีกรีหนัก ชายนิ่งซันผลิตภัณฑ์ที่สรรสกัดจากนานาสมุนไพรชายนิ่งซันผลิตภัณฑ์เพื่อผิวพรรณ พาราแคปบรรเทาปวดลดไข้มีตัวยาพาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัมเมื่อมีอาการปวดหัวเป็นไข้ครั้งใดใช้พาราแคป